ตำกัน มากินส้มตำ ยาย สุพา ไอซ์แลนด์ไทยนะคะมองเห็นชัดไหมเนาะ เปิดไฟไหม ไปเปิดไฟก่อน กินส้มตำด้วยกันนะคะ ใครเข้ามาเนาะ สวัสดีค่ะแม่น้องเรสวัสดีค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายเอาตัวอ่านก่อน สวัสดีนะคะ ไปเสียงไปฟังเสียงน้องเรเจ้าเจ้าเจ้าน่ารักเชียว อือฮึ น่ารักจังเลย ไม่ได้เห็นหน้าแต่ก็อันนี้สวัสดีเจตุสวัสดีนะคะเดี๋ยว ยายจะให้ไปแจนะคะ เดี๋ยว เอาไปแจไว้ให้ก่อน <laughs> ยังไม่ได้ทานเลยอือ ยังไม่ได้ทานเลย หมาแมวเรียบรี่ก็ มาดามสูสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะไม่ใช้ช้อนนะ ว่าจะกินกับมือเดี๋ยวจะให้ กุญแจเพื่อนไม่ได้เนาะ <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ จะอ่านไม่เห็นชัดขอบคุณมากๆค่ะ น้ำแมว เริ่มรี่ก็ให้หัวใจกอดๆมา ยายก็ไปแต่บ้านแม่น้อง บ้านหมาแมวไปถึงไหนแล้ว ผ่านหรือยังเนาะ ตำส้มตำเอาหัวละว่ากับแครอทตำด้วยกันอืม ก็เรียกส้มตำเหมือนกันเลยเนาะ <laughs> สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ ภูเขาไฟที่ประเทศไอซ์แลนด์ระเบิดอีกแล้ว เห็นยายลงคลิปเมื่อ ชั่วโมงกว่าๆ ยายลงคลิปไปแล้วภูเขาไฟระเบิด ก็ไม่ได้ ข่าวก็ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ ข่าวก็ยังไม่ระบุตื่นเช้ามาภูเขาไฟระเบิด ปกติปกติเขาจะคาดการณ์ไปก่อนล่วงหน้านะ เขาก็จะคาดการณ์ว่ามันจะระเบิดระเบิดอยู่ดีๆเขาก็ เอ่อ เมื่อวานก็ไม่ได้ออกข่าว ไปออกกำลังกาย แฟนโทรบอกว่าภูเขาไฟระเบิดแล้วเออ เราก็มีวิดีโอลงอีกแล้ว เนี่ยมันก็อยู่ติดบ้านอำพรอ่ะ ถ้าว่าติดมันก็ไม่ติดเท่าไหร่นะมันต้องขับรถเข้าไปอีก <laughs> แต่เขาก็ ชินแล้วแหละมันระเบิด หลายปีแล้วอ่ะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ เนี่ย ลดความอ้วนข้าวก็กินนิดเดียวข้าวไม่เยอะนะคะ ข้าวไม่เยอะ ส้มตำมั่งกับไอ้ ตำน้ำพริกมั่งแต่ก็กินข้าวน้อยๆน้ำหนักลดได้เจ็ดกิโลแล้วจ้ะ ยายผมเยอะไหม ยายผอมเยอะเยอะไหม แม่น้องเร ผอมเยอะไหมเนาะ ก้มคลั่งบ่ <laughs> ก็หัดเรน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 นะ อ้าวข้าวแช่สวัสดีค่ะ ให้ไปแจไปเลยนะคะ สารพีสวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ยายไม่ได้อ่านเท่าไหร่เด้อ ยายได้แต่ทักทาย ทานข้าวอยู่ ทานให้อร่อย ผัดไอ้ตำไทยเด้อเพราะว่ายาย ยายไม่ได้ตำปลาร้าบางทีก็แอบใส่ปลาร้านิดนิดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แต่ละพี่ให้หัวใจกอดๆมา ข้าวแช่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสารพี เป็นยังไงมั่งสบายดีกันทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านเด้อ ยายยายไม่ได้เปิดเอ่อนี่นะ ยายไม่เปิดโฆษณา เดี๋ยวไปเปิดตอนหลัง เพราะยายทานข้าวด้วยแล้วก็เลย อ่า นู่ขอบคุณค่ะสุขอบคุณมากๆนะคะอือ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ สำหรับพวงมาลัยนะคะ พักนี้ไม่ได้ไปหา หลายวันแล้วไม่ได้ไปหา <laughs> เพราะว่าฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ไม่รู้อือหือ อากาศไม่ค่อยดีเลยประเทศไอซ์แลนด์สัญญาณมันไม่ค่อยดีด้วยไง หมาแมวก็พี่สารพีสวัสดีค่ะ ข้าวแช่ก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณมากๆค่ะ หมาแมว เลิฟลี่ แม่ข้าวแช่สวัสดีค่ะ สุดีเค ไลฟ์สไตล์สายฝอสวัสดีค่ะแม่ข้าวแช่ ตุไลฟ์สไตล์ดี <laughs> สุดีเคไลฟ์สไตล์ สายฝอสวัสดีพี่ตระพี โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะโอ้เยอะมากเลยนะขอบคุณมากๆนะคะสุ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภเป็นพันๆเท่าเด้อ ที่มอบพวงมาลัยให้ยายขอบคุณมากๆค่ะ รวยรวยรวย เฮงเฮงกันทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ หมาแมวเลิฟดี้พี่ เพิ่งเปิดเสียงค่ะอ๋อเหรอ เพิ่งเปิดเสียงใช่ไหม เสียงยายดังไหม มันมันดึกแล้วใช่ไหมบ้านเราอ่ะ ข้าวแช่แม่น้องท็อปก็ ทักทายทุกท่านรอบบ้านนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมนะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ยายก็เปิดไมค์เต็มที่แล้วยายซื้อไมค์มา <laughs> น้องเรหลับแล้วเหรอ แม่น้องเรน้องเรหลับแล้วเหรอ ชัดเจน ผมลง ผมลง อ่ะผมเยอะใช่ไหม เจ็ดกิโลอ่ะเขาแช่ เจ็ดกิโลแล้วหมอให้ลดสิบกิโลยังเหลืออีก สามกิโล ต้องทำใจ <laughs> เอาไปเออกิน เช้ากินไข่ กินไข่สามฟองมั่งสองฟองมั่ง โอ้สู้ขอบคุณมากๆค่ะเยอะไปแล้วนะนะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ เช้ายายกินไข่ ตามฟองใช่ไหม แล้วยายก็ไปไอ ออกกำลังกาย ไปเข้าฟิตเนส เข้าฟิตเนสกลับมาก็ กินข้าวน่ะ นิดเดียวปรึกษาหมอเนาะหมอบอกว่าข้าวนะให้ลดลง พยายามกินผัก แล้วอะไรที่ทำให้อ้วนน่ะไม่ไม่ต้องกิน ได้เจ็ดกิโลยายก็ภูมิใจอยู่ <laughs> ดีเลยค่ะที่ลงได้ ดีกับสุขภาพ ใช่เพราะหมอบอกไม่เกินสามปีถ้าปล่อยให้อ้วนแบบเนี้ย ไม่เกินสามปีจะเดินไม่ได้ว่า น้ำหนักยายมันทั้งแปดสิบเจ็ดเออ ตอนนี้ลงมาแปดสิบแล้ว เอาเลขเจ็ดออกไป <laughs> เขาบอกว่าถ้า ถ้าพอดีพอดีก็ประมาณเจ็ดสิบห้าอืม เจ็ดสิบห้ากำลังดี ยายอีกสามกิโลยายยังทำใจยากอยู่ <laughs> พูดถึงว่าหิวไหมมันมันไม่หิวเลยนะ เพราะกินไข่อะ มันช่วยได้เยอะ กินไข่มันควบคุมความหิวได้เยอะไข่ต้มนะ ถ้ารู้สึกหิวก็กินน้ำเยอะๆแล้วมันก็จะหายหิว สารพีดีงาม น้องสุสวัสดีค่ะ บางทีก็ยายก็นึ่งผักไว้นะถ้ารู้สึกหิวก็นั่งเคี้ยวผักดงดง <laughs> เพราะถ้าผักดิบอะกินแล้วมันเบื่อง่าย แต่ถ้าผัก แต่ถ้าถ้าผักเรานึ่งอะมันออกหวานหวานอร่อยดี สุดีเคไลฟ์สไตล์สายฝอ สวัสดีค่ะพี่สุกาย love love นะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะทักทายพูดคุยกัน ยายก็ขึ้นไม่นานหรอกประมาณตั้งยี่สิบนาทีเนาะ อันยี่สิบนาทีแม่น้องเรไม่ง่วงนอนเหรอ ดึกแล้วนะเนี่ยที่ประเทศไทย บ้านยายเพิ่งสามโมง สามโมงหกนาที เจ๊งว่าตุยังไม่เลิกงานเนี่ยใช่ไหม ตุยังไม่เลิกงานใช่ไหมคะ ง่วง แล้วค่ะง่วงก็นอนนะคะเดี๋ยวยายก็จะได้ลงแล้วลูก ดูดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ดูแลน้องเรด้วยไง เสียงแจ๋วแจ๋ว ไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียง น้องเรเขาจะบอกฮัลโหล everyone <laughs> เสียงแจ๋วแจ๋ว ลุยสวัสดีค่ะ วันนี้ให้ไปแจแต่ไม่ถอดนะเนี่ย จะเก็บไปแจไว้ก่อน เพราะมือ <coughs> หมาแมวเลิฟลี่เกอพี่ลูอิสสวัสดีค่ะถ้าน้องเรเสียง เสียงดีเสียงเพราะด้วยนะน่าน่ารักนะ เสียงเขาแม่ก็ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าสักทีเลยได้ยินแต่เสียง เห็นอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ไป ไปเที่ยวอะไรนะสวนสัตว์หรืออะไรเนี่ย ลูอิสสตอรี่ก็พี่สุสวัสดีค่ะ สุดีเคไลฟ์สไตล์สายฝอสวัสดีคุณลูอิส ข้าวแช่แม่น้องท็อปก็สวัสดี ค่ะคุณลูอิส ลูอิสสตอรี่ หมาแมวสวัสดีค่ะ ลูอิสสตอรี่ แม่ข้าวแช่ สวัสดีจ้า ยายเอาเครื่องอ่านมาอ่านใกล้ๆเลยเนี่ยลูอิสจ้า เดี๋ยวนี้ลูอิสไลฟ์ ไอ เวลาที่ประเทศไอซ์แลนด์น่ะมัน เกือบห้าโมงนะลูอิสอ่ะ บางทียายคิดว่าลูอิสไม่ได้ไลฟ์เว็บไปเอาเกือบไม่ทันแล้ว วันนี้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะ วันนี้ขึ้นไลฟ์ไหมคะ หนูเอาสะดวกเหมือนยายเลยยายก็เอาสะดวก ของยายเอาบ้านยายมุ้ยไป กด คลิปสั้นลูอิสไม่ได้เลย สุวันนี้ไลฟ์ช่องไหนเนาะ ทุกช่องก็ผ่านหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ติดตามทุกทั้งสามช่องนะ ที่ติดตามน่ะติดตามรู้สึกว่าจะเป็นสามช่อง ได้อะไรทาน ตำ ตำแครอทกับหัวโลว่า ภูเขาไฟระเบิดลูอิส ทานหมดแล้วใช่อืม ยายเข้าไปช่องไหนก็เห็น เห็นผ่านหมดแล้วโอเคนอนหลับฝันดีนะคะ หลับฝันดีค่ะ หลับฝันดีนะคะแม่น้องเร จุ๊บจุ๊บน้องเรให้ด้วยเด้อ เอาขนมปังไป สองแผ่นเลยกิน ตั้งแต่เก้าโมงเช้าอืม ดู แล้วจ้าโอ้เออเออ กินขนมปัง เยอะไม่ได้แล้วหมอห้ามเลย ไม่รู้นะ แต่ยายเล่าให้ฟังเฉยๆตอนที่ยายไปตรวจร่างกาย หมอบอกว่า ข้าวกับขนมปังน่ะ เออขนมปังงดเลย ข้าวกินได้แต่อย่ากินเยอะนิดเดียว ยายผอมเยอะไหมเนี่ย ดูอีก เจ็ดกิโลนะเนี่ย อีกสามนาทีเนาะ อีกสามนาที ทีแรกว่าจะกิน โน่ ลูกลูกชาย แฟนมาเอาวันนี้ เดี๋ยววันเด้อพี่น้อง Hei,
Hæ.
velkommen til liket.
Varstu að lita hárið þitt eða?
Já.
Já, ok, flott. En jú, þetta er ekki lykilinn. Heyrðu, takk.
Já. Já.
Við sjáumst bráðum svo.
Já, ég var að bó, ég var að bora.
Ok. Já, ok.
Já, ok, ég beðið enda.
Heyrðu. Já, Hera er með mér niður nefnilega, ég þarf að taka töskuna mína.
Ha?
Ég- Hera var einmitt að skutla mér.
Ó, hera,
Hún er að fara að kepp, keppa á laugardaginn.
hann, núna?
Á Akureyri.
Akureyri.
Akureyri, já.
Já, ok. Já,
Hún er alltaf í ræktinni fimm, fjóra tíma á dag.
já, já, ok.
Heyrðu, ok, bye bye.
Já, bye. อือฮะ มัวแต่ลูกชายแฟนมาเอาไอ้นี่อือฮึ ดู ไม่ออกยาย ดูไม่ออกใช่ไหมอือฮึ สารพีดีงามก็ ดูแล รักษาสุขภาพนะคะทุกท่านอือฮึ ดูแลสุข ไม่เกิน หรอก ธรรมดาจะเอา โยเกิร์ตไปเออ อือหือ ลูกอิดคงไม่อ้วนหรอกมั้ง อาจจะ <coughs> อาจจะดูในในกล้องมันอันดูอาจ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 จะตัวใหญ่เนอะเพราะว่า กล้องบางทีเรานั่งใกล้มันก็จะซูมเยอะไง ไปมาไปมาเกือบสามสิบนาทีเลยเมื่อแต่ชะงักกับไอ้ ลูกชายแฟนมาเอากุญแจ โอเคนะคะทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอให้ได้เงินแสนนะคะ มีแฟนก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสุข ไลฟ์สไตล์สายฝอนะคะที่ คล้องพวงมาลัยให้ยายขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณลูอีสนะคะสตอรี่ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสารพีดีงามนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณข้าวแช่แม่หนังท็อปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หมาแมวเลิฟลี่นะคะขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันไลหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายหลับฝันดีค่ะหลับฝันดี เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมโอเคค่ะบ๊ายบาย